สวัสดีครับช่างอิท วันนี้ช่างอิทพามา ชมสถานที่ ท่องเที่ยว เป็นสถานที่สำคัญของ จังหวัดลพบุรีสถานที่หนึ่ง เขตตรงนี้ก็คือ ในเขตตำบลพรหมมาศ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ที่ช่างอิทยืนอยู่นี้ก็เป็น สถานที่วัด มณีชลขันธ์ วัดมณีชลขันธ์ก็คือวัดของหลวงตาแสง ในประวัติการ เล่าเรื่องเริ่มเรื่องมาก็เป็นวัด สมัยก่อน เขาเรียกว่า เป็นวัดที่ เอ่อเป็นเกาะ อยู่กลางน้ำนะมีแม่น้ำล้อมรอบ อย่างอย่างเช่นที่เห็นนี่ก็เป็นแม่น้ำที่ล้อมรอบ นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ จะไหลมาฝั่ง ด้านซ้ายฝั่งด้านซ้ายก็จะมาทาง เลาะมาทางตัวตัวอำเภอเมืองตัวเมืองเลยเนี่ย เนี่ย คนที่เคย นะฝั่งนู้นก็ก็จะเป็น นะตัวเมือง ตัวเมืองก็จะมีบ้านช่องล่อง ในการอยู่ นะ เป็นรอบสันสัน มันสันเขื่อนเนี่ยนะล้อมรอบมัน นู่น มีสะพานข้าม น้ำมารวมมาบรรจบกันตรง มุมนี้ นี่ก็จะเห็น แม่น้ำสองเส้นมาบรรจบกัน แต่ ใน ในเรื่องของแม่น้ำใหญ่จริงๆแม่น้ำลพบุรีมันจะวนอ้อมไปฝั่งด้านหลังนู้นอีก เป็นแม่น้ำ ลพบุรี ดังนั้น วัด นะก็เลยเป็นลักษณะคล้ายๆ เป็นเกาะน้ำล้อมรอบฝั่งนู้นฝั่งด้านหลังวัดนู้นก็ มีน้ำล้อมรอบเขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำอ้อม ดังนั้นจึงเห็นว่าวัดแต่ก่อนชื่อวัดเกาะแก้วหลังจาก วัดได้แต่งตั้งเป็น พระอาราม หลวงชั้นตรีนะ ฝ่ายธรรมยุต นะเป็น ถ้ามี ฝ่ายธรรมยุตกับมหานิกายเนี่ยสมัยก่อนนะมีเขาเรียกคณะสงฆ์เนี่ย มันมีอยู่นิกายเดียวคือมหานิกายสมัยอยุธยานะ การมาแบ่งแยก ระหว่าง คณะสงฆ์สองฝั่งนี้สองฝ่ายนี้คือธรรมยุตกับมหานิกายนี่ก็มายุคสมัยรัชกาลที่สี่ นะสมัยยุครัชกาลที่สี่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ให้ เขาเรียกเรื่องเกี่ยวกับพระธรรมวินัยของการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์เนี่ยให้เคร่งครัดโดยการ มีนิกายใหม่คือนิกายธรรมยุตฉะนั้นวัดมณีชลขันธ์เนี่ย ขึ้นตรงกับสายธรรมยุต อืม ดังนั้นก็ เมื่อ ประวัติ ที่เช็คดูคร่าวๆจาก วัดมณีชลขันธ์มันก็มีมายุคสมัยอยุธยา เพราะใน ลักษณะการสร้าง วัตถุโบราณหรือโบสถ์วิหาร นะเจดีย์เนี่ย ฉะนั้น วัดมณี เลยได้ชื่อใหม่ว่า ชื่อวัดมณีจากวัดเกาะแก้ว แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงยุค เขาบอกว่าประวัติมีมาตั้งแต่ปีพศ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อย เอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ถือว่า ระยะเวลา จนถึง สองพศสองพัน สองร้อย สามสิบเอ็ด นะอันนี้ก็ เป็นสะพานเชื่อม นะ สะพานเชื่อมพศสองพันสามร้อยสองร้อยสามสิบเอ็ดยุคนั้นก็ยุคสมเด็จพระนารายณ์ ยุคสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นผู้ ได้มาอยู่จังหวัดลพบุรีแหละ สันนิษฐานว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นการ ขึ้นตรง กับอยุธยา เพราะจากการบูรณะหลังจากนั้น ยุครัตนโกสินทร์ก็ยุคสมัยรัชกาลที่สี่ ในช่วงพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จนถึงพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าเนี่ยเอ่อสอง สองพันสี่ร้อยหนึ่งห้า นะ คือในยุคของรัชกาลที่สี่ที่ห้าเนี่ยเคย เสด็จมาประพาส แล้วมา มาพักเขาเรียกว่ามาเข้ามาแวะพัก นะเสด็จมาประพาสแล้วก็มาประทับ เหมือนคล้ายๆมาเยี่ยมเยือนประชาชน มา มาดูแลมาในพื้นที่ เพราะว่า แม่น้ำจังหวัดลพบุรีเนี่ยมันทะลุไป ติดกับอยุธยา โดยที่ไม่ห่างกันนัก นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อเมื่อเสด็จประพาสถ้าจะขึ้นไปทางเหนือ ไปอ่างทองสิงห์บุรีขึ้นนครสวรรค์นั่นน่ะเพราะแม่น้ำลพบุรีเนี่ยจะเป็นที่ อ่าเส้นหนึ่งนะสามารถแวะแล้วก็ตี ออกไปทาง <coughs> ทางท่าวุ้งทาง เขาเรียกทางบางขามนะเป็นแม่น้ำสายหลักเลย ที่ไหลมาจาก แม่น้ำเจ้าพระยาจากทางด้านเหนือ อันนี้ก็ ในประวัติประวัติย่นย่อที่ช่างอิฐก็เราก็ศึกษาคร่าวๆก็ไม่ละเอียดนัก แล้วพอหลังจากนั้นความเจริญรุ่งเรืองหมายถึง พอความเจริญรุ่งเรืองมันเข้ามานะ เพื่อความสะดวกเขาก็เลยขอการตัด พื้นที่ตรงนี้ให้เป็น เส้นคมนาคม ถนน เส้นคมนาคมตัวนี้ก็ ก็คือ ถนนตัดผ่า ผ่าระหว่างวัดกับ กับเจดีย์ ฉะนั้นเราจึงเห็นเจดีย์เนี่ยแยกออกมาอยู่ เจดีย์นี่แยกออกมาอยู่ ถ้าถ้าถ้าเราเข้าไปในเมืองนี่เจดีย์ก็จะอยู่ทางขวา นะขวามือของ ของเรา วัดก็จะอยู่ทางซ้าย ถนนเส้นนี้ก็ เขาเรียกสะพานสอง เส้นนี้ก็ วิ่งไปก็จะทะลุออก ไปท่าวุ้ง แล้วก็ไปทะลุสายเอเชีย นะในระยะทางสิบกว่ากิโล นะ ดังนั้น ความเจริญรุ่งเรืองเมื่อเมื่อมัน มาถึงการสัญจรคมนาคมทางน้ำก็เลยลดบทบาทลง ก็เลยเป็น ลักษณะการสัญจร การขนส่งทางรถ ก็เลย ผ่าน เส้น ก็เรียกว่า ก็เลยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ตรงที่ว่าถนน ได้ตัดระหว่าง ระหว่างวัดกับเจดีย์ ก็เลยอนุรักษ์ ในเรื่อง สถานที่ นะเจดีย์ของหลวงพ่อแสง ในตำนานของหลวงตาแสง ได้ ย่นย่อเอาไว้ว่า ท่านเป็นผู้ทรง มีคุณสมบัติพิเศษ นะเขาบอกว่า เห็นท่าน บิณฑบาตตอนเช้าอยู่แถว วัด นะลูกศิษย์ลูกหาก็ เห็นท่านบิณฑบาตตอนเช้า แต่ช่วง ช่วงเพลเห็นท่านไปฉันเพลอยู่ในกรุงเทพในเมือง ซึ่งเส้นทาง ถ้าพูดไปแล้วมันเป็นไปได้ยากเพราะว่าในการเดินทางสัญจรด้วยเรือ มันไม่ไม่ถึงกับเร็วปานนั้นเพราะว่าการสัญจรด้วยเรือเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเดินทางแต่ หัวแสงเราเนี่ย เดินทาง ไปถึงก่อนเพลน่ะ ก่อนฉันข้าวเพลนะ ไปรับรับเขาเรียกไปรับบิณฑบาตหรือไปรับ ภัตตาหารเพลที่ในกรุงเทพ ดังนั้นขัวแสงเนี่ยจะเป็น ในยุค เพราะว่าในวัดเนี่ยเป็นอารามหลวงชั้นตรีแล้วก็จะ ได้ไป รับงานใน เขาเรียกในราชพิธี ของ ของราชวังสำนักราชวังเขาจะนิมนต์นิเชิญไปเรื่อยๆและยุคสมัยนั้นประวัติย่อๆก็ท่านก็ นะ หัวแสงเนี่ยก็เป็นสหธรรมิก รุ่นสมเด็จจารย์โตเหมือนกันนะสมเด็จพระพุทธพุทธจารย์โตสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะที่เรารู้จัก คุ้นเคยกันดี นะใน มันก็ไม่เป็นเรื่องแปลกเลยเพราะว่าใน ประวัติแล้ว สมเด็จพุทธพุทธจารย์โตเราเนี่ยก็ ก็ นะเป็น เขาเรียก เป็นผู้ที่มี ชาติกำเนิด ในจังหวัดอ่างทอง นะอ่างทองสิงห์บุรีลพบุรีเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่ใกล้เคียงกันมากฉะนั้น ยิ่ง หัวโต ในยุคสมัยพระ ที่รับกิจนิมนต์อะไรนี่มักจะได้พบนะ ได้พบกันบ่อยๆหรืออาจจะนะบวชในยุคสมัยนั้น ก็ก็เลยเป็นที่มาตรงที่ว่าสัมพันธ์ในระหว่าง นะหัวโต และยุคสมัยรัชกาล ที่สี่ที่ห้าที่หกเคยประพาสมาแล้วมาพัก มาประทับ นะมาเยี่ยมเยือนอย่างนี้มันก็เป็นไปได้ ในประวัติที่เรา ศึกษามาแต่อาจจะไม่ละเอียดที่จะมา โดยการ แนะหรือว่าบรรยาย ช่างอิฐก็เอามาคร่าวๆเพื่อการเรียนรู้ว่า ในสถานที่ เป็นโบราณ ที่อนุรักษ์เอาไว้เนี่ย เป็นอายุมาหลายร้อยปีแล้ว ในยุครัชสมัยตั้งแต่สมเด็จพระนารายณ์หรือสมัยอยุธยา เป็นไปได้ หลายร้อยกว่าปีแล้วฉะนั้น สิ่งที่จะสูญหายก็คือการไม่ได้ศึกษาไม่ได้เข้ามา เรียนรู้แต่ถ้าหากว่าเรามาศึกษาเรียนรู้แล้วมา ได้สัมผัส นะแล้วก็เข้าไปค้นคว้าในประวัติ มันก็จะเป็นการกระตุ้นการศึกษาเรียนรู้ ในกลุ่มของ ของผู้ที่เคย นะระหว่าง คนที่เคยประสบผ่านมาแล้ว แล้วก็ ปล่อยทิ้งไปหรือไม่ได้รื้อฟื้น กับ ยุคหลังยุคใหม่ ที่จะได้เรียนรู้ สืบทอดประวัติ นะเชื่อมโยงกัน อันนี้ช่างอิฐก็เลยเอา เป็นเหตุการณ์ภาพ นะในการ เล่าเรื่องประวัติของ ของวัด มณีชลขันธ์เป็นสังเขป นะอาจจะไม่ละเอียดนักแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ การเรียนรู้เพื่อ ไม่ให้ เขาเรียกความ ความเป็นไปได้ในในสิ่งที่เราอนุรักษ์ไว้เนี่ยมันสูญหายไป นะถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนในเรื่องการคมนาคม ตัดผ่านระหว่าง ระหว่างเจดีย์กับ วัดมณีชลขันธ์ นะเดี๋ยวช่างอิฐจะข้ามไป ข้ามไปในวัด นะครับ เราก็จะเห็นซุ้มประตูของวัดมณีชลขันธ์นี่ก็เป็น ที่ อันนี้ก็จะเป็น ในเขต เขตพุทธวาสเขาเรียกว่า เขต สงฆ์เขตวัด อย่างนี้ก็มีศาลาการเปลี่ยนศาลาการเปลี่ยนนี้ก็ อันนี้เป็น น่าจะยุค รัตนโกสินทร์แล้วนะการสร้างศาลาการเปลี่ยนสองชั้นเนี่ย สมัยก่อนเขาจะมีการศึกษาเรียนธรรมะ หรือลูกหลาน ชาวบ้าน นะลูกบาลูกหลานชาวบ้านเขาก็จะหาที่พึ่งจะมีครูบาอาจารย์ก็คือพระเป็นผู้ เปิดสอน นะเหมือนคล้ายๆโรงเรียนพระปริยัติธรรม โรงเรียน นะการศึกษาสมัยนั้นก็ ครูบาอาจารย์นะพระ จะเป็นผู้ เขาเรียกว่าเป็นครูอาจารย์เป็นการสอน ดังนั้นคนสมัยก่อนเนี่ยถ้าได้เรียนเนี่ย นะจะเรียนเป็น ทางพระเณรก็ดีจะเรียนทางฆราวาสก็ดี พอหลังจากสมัยนั้นเมื่อได้ศึกษาได้เรียนรู้นะก็จะมีหน้าที่การงาน นะเพราะสมัยนั้นคนเรียน มีน้อยมาก โดยการสันนิษฐานนะ เนี่ยทำไมถึงบอกว่าสมัยอยุธยา โดยย่นย่อก็ดู พระอุโบสถ นะ โบสถอันนี้คือโบสถ์นะพระอุโบสถ แล้วก็จะมีดีเจดีย์อยู่ด้านหน้า เจดีย์ด้านหน้าเนี่ยเป็นทรงโอคว่ำ นะ ลักษณะ การสร้าง เจดีย์เจดีย์นี้ เป็นสัญลักษณ์ส่วนใหญ่ จะคล้ายกับ เจดีย์ที่สร้างสมัยกรุงศรีอยุธยา อันนี้เป็นข้อ บันทึกสันนิษฐานได้เลย นะ เพราะว่าการสร้างเนี่ยจะเป็นยุคสมัย นะ แล้วโบสถ์ สมัยอุโบสถ นะ การสร้าง จะไม่ จะเราเราจะไม่เห็นมีเขาเรียกอะไร อ่าช่อ อ่าพวกอ่าเขาเรียกอะไรนะช่อมะกาช่อช่อละกา หรือรูป หงส์เหินอ่ามี มีหงส์มีพญานาคหรือช่อบันอะไรต่างๆเนี่ย จะไม่มีรูปลักษณ์ตัวนั้นให้เห็นจะเป็นลักษณะจั่ว นะจั่วล้นๆเหมือนคล้ายๆทรงจีน นะทรงจีน นะจั่ว ธรรมดา อันนี้ พระอุโบสถนะมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะ ไม่ไม่เหมือนพระอุโบสถในสมัยยุค หลังเราจะเห็นมีช่อ ใบดีกาช่อ ละกา มีรูปหงส์รูปครุฑอะไรเนี่ย นะในตาสัญลักษณ์ เราก็จะเห็น เป็นเหมือน คชสี เหมือนนารายณ์ประทับในรูปคชสี อันนี้ช่างอิฐก็เลย รีวิวใน สถานที่สำคัญของวัด มณีชลขันธ์นะแล้วฝั่งเขายุคตรงนู้นก็เป็นจะเป็นฝั่งข้ามไปก็เป็นของ เจดีย์หลวงพ่อแสง นะเจดีย์ เจดีย์ของหลวงพ่อแสงนี่ก็การสร้างก็ในประวัติบอกว่าท่านใช้ทุนทรัพย์ โดยที่ไม่ได้รับบริจาค กับญาติโยมเลย นะ แล้วก็เป็นการสร้าง เพื่อการ บูรณะด้วยเจตจำนงของตนเองโดยตรงดังนั้นวันนี้ช่างอิฐก็เลยขอ อนุรักษ์ ในเรื่อง นะสถานที่สถานที่สำคัญของวัด มณีชลขันธ์ ขอบคุณมากสำหรับ ที่ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้กับช่างอิฐช่างอิฐก็เลย อาจจะ ขออภัยด้วยในการใช้ นะประวัติไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่า อาจจะเล่าในเรื่องของประวัติไม่ชัด เท่ากับ การที่เข้าไปศึกษาในเรียนรู้ในในตำนานในประวัติช่างอิฐแค่เอามาเป็นคร่าวๆ ถ้าหากว่ากล่าว คำใดที่มันผิดพลาดหรือ หรือมันไม่ไม่ถูกกาลเทศะก็ขออภัย นะแล้วก็ เพื่อความ ให้ มั่นใจแน่นอนก็ นะให้ผู้ที่ได้เข้ามาชม ได้ไปศึกษาเรียนรู้ในประวัติของวัดมณีชลขันธ์ ซึ่งเป็นตำนานเก่าแก่ก็น่าจะมีความสำคัญ อีกระดับหนึ่งสำหรับคนที่จะเข้ามาเรียนรู้ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรี ขอขอขอบคุณมากครับคนที่ได้เข้ามาดูแล้วมีความชอบ ก็ ติดตามช่องของช่างอิฐด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับช่างอิฐครับสวัสดีครับ